ต้องบอกว่าเราเป็นแฟนคลับกันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ติดตาม
ค่ะ
หมอปลาคุณน้ำฟ้าและก็ป้ารัตนามาตลอดนะคะรู้สึกเป็นเกียรติมากคือ
ขอบคุณมากค่ะ
พอรู้ว่าจะมารู้สึกตื่นเต้นมากดีใจ
ต้องขอบคุณพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเจ้าของพูลวิล่ล่า
ใช ใช่ค่ะใช่
ผู้หญิงคนนี้ประเสริฐมากเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ค่ะเพราะว่าพี่เปิ้ลน่ะก็
ค่ะ
คือจะเล่าให้นุกฟังตลอดนะคะว่า คุณน้ำฟ้าป้ารัตนาเนี่ยไปหาที่โครงการแล้วก็มีโอกาสได้ไปเยี่ยมบ้านด้วยซึ่งจ่ริงๆแล้วเราสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกนะคะมันสะท้อนอีกอย่างหนึ่งว่าจริงๆเนี่ยในสังคมเนี่ยยังมีคนอีกเยอะนะที่เขายังต้องการความช่วยเหลือ
ค่ะ ใช่ใช ค่ะ
ในการที่เขาประสบปัญหาซึ่งเราขอสนับสนุนนะคะหมอปลาคุณน้ำฟ้านะคะที่
ค่ะ
ให้การช่วยเหลือคนเพราะพี่เปิ้ลเล่าให้ฟังว่าที่บ้านเนี่ย
คนเยอะมาก
มีแต่คนเยอะมากเลยหนูคิดว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วว่าสังคมควรที่จะมองเห็นนะว่าการช่วยเหลือณปัจจุบันบางทีมันยังไม่ทั่วถึงนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะเราอยากจะเป็นแบบกระบอกเสียงตรงนี้เลยให้ทางลูกค้า Olivia ด้วย
ขอบพระคุณมาก <laughs>
<laughs> นะคะว่าอยากจะถ้ามีโอกาสเนาะเราอยากจะให้ไป
ค่ะ
ช่วยกลุ่มคนตรงนั้นด้วย
ขอบพระคุณที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
นะคะขอบคุณมากๆขอบคุณคุณน้ำฟ้าขอบคุณทีมงานทุกๆท่าน
ค่ะ ดันให้ถึง 200ทีสิคะเอามาถึง200เดี๋ยวฉันจะแจกเสื้อเลยสาวๆกดไลค์กดแชร์ขอ 200 คนตอนนี้ 200 200นะคะ
ขอ 200 ขอ 200
สาวๆกดไลค์กดแชร์ช่วยแม่ด้วยลูกสาวๆมุกมิกประภัสสรน้องแก้มคุณบบินา <laughs> เร็วๆค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เพจ Olivia เป็นคนที่เพจคนบุญอีกคนนึงพอบอกว่าป้ารัตนาจะไปงานแต่งทนายโนบิวันที่7นี้แกบอกมาลองชุดที่นี่เลยเดี๋ยวหนูอะสนับสนุนให้แกใส่นะหนูไม่ได้อะไรจะไปช่วยตรงนี้แบบเราฟังแล้วเราอึ้งยังมีคนที่ช่วยเราจริงๆด้วยอย่างเงี้ย
ร้อนร้อนใช่
ชีวิตจริง
ตามมาแล้วตามมาแล้วสาวๆอย่าตามมาอย่างเดียวกดแชร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะแจกเสื้อในนี้เสื้อของป้ารัตนาเองเลยนะคะ
เสื้อของป้ารัตนา
5ตัวในเพจวันนี้นะคะ
5 ตัว
5ตัวในวันนี้นะคะเพื่อนๆดันให้ถึง200ทีสาวๆนี่มากันใหญ่เลย มากันใหญ่เลยมากันใหญ่เลย น้องแก้มเป็นงานแต่งงานทนายโนบิวันที่7ที่อุดรลูกแล้วพอดี พี่นุกกับพี่โออะค่ะเจ้าของร้าน Olivia ที่มาร์เก็ตวิลเลจหัวหินนะคะเป็นคนบอกว่าเดี๋ยวหนูจะดูแลเสื้อผ้าให้เราฟังแล้วแบบอึ้งเลยก็เลยว่ามาหาชุดใส่ที่นี่ได้เลยนะคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มาเลยค่ะเรายินดีค่ะ
แบบ เราประทับใจจนแบบฮะน้องไม่ต้องกลัวค่ะใส่เสร็จแล้วเมื่อคืนหนูแบบไม่ได้คิดอะไรเลยอะ เราบอกยังมีคนแบบนี้อีกเหรอแล้วพี่เปิ้ลแนะนำดันเลยค่ะอีกนิดนึงขอถึง200เลยเดี๋ยวจะแจกเสื้อเลยสาวๆช่วยแม่ด้วยลูกเอาไปแชร์ให้ถึง200เลยนะขึ้นมาเยอะๆขอบคุณทุกคนที่เมตตาเรานะคะ
ถอด
ร้านนี้ไม่ได้ร้านสวยอย่างเดียวไม่ได้เสื้อผ้าดีอย่างเดียว
ถอดนะ ร้อนมากเลยเนี่ยจะเป็นลมเลยเนี่ย
ไม่ใช่ราคาถูกอย่างเดียว
ทำอย่างนี้เดี๋ยวพี่โนดรู้ก็จะ
จิตใจโคตรดีโคตรประเสริฐเลยนะคะ
ไม่ต้องมาลองฉันนักนะ
ยังบอกมาเลยเดี๋ยวหนูดูแลเรื่องเสื้อผ้าให้นะอะไรอย่างเงี้ยทั้งหมอปลาทั้งพี่ฟ้าทั้งป้ารัตนายินดีเลยแล้วแบบ
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ เพื่อนพี่โนดกวักมือเรียกเราหมดเลย
เดี๋ยว
พอฟังแล้วอึ้ง
เขาถือปืนแอบ
ต้องดูหุ่นให้หมอปลา
เขาทำท่า
ได้
ก่อน
สั่น
ลูก
อัน
จะยิง
ได้
นี้เป็นคน
คน
แชร์แล้วเรียกคนมาเยอะๆเลยลูกแชร์มาให้ถึง200ให้ถึง200นะคะ
ใส่ให้หมอปลานะคะ
ไม่
สาวๆแชร์มาอีกลูก
ลองแล้วนะสั่นเลยเนี่ย เดี๋ยวชีวิตจริงจะไปคุยกับตำรวจ
ที่นี่คือปังมากถูกต้องคุณเอกเขาแสดงว่าคุณเอก
มาที่บ้านกันเยอะเลยเพื่อนพี่โนด
ขออนุญาตเป็นถุง
คุณเอกเป็นลูกค้าที่นี่แน่เลยที่นี่น่ารักมากเลย
อันนี้ ไซส์เท่ากับ หมอปลา
ไอ้ยาวเหรอ
หมอปลาน่าจะเท่าต๋อง แต่
แต่เขาสูงกว่าเฉย
โอ้ย
หมอปลาสูงกว่าต๋องนิดนึง
สูงกว่านิดนึงเนาะ
ไอโยเดี๋ยวกูตบมึงเลยเลว
ไม่ดีใส่ไม่ได้ ไม่ใช่พี่ต๋อง
อืม
ของคุณน้ำฟ้าใส่
เดี๋ยวกูจะสวดจริงๆ
สีเทาฟ้าแล้วค่ะ
เทาฟ้า
ค่ะ
จะเรียกตำรวจมาเยอะๆเลยเพื่อนพี่โน
เดี๋ยวดูนะเรามาเลือกให้หมอปลาด้วย
สวยนะคนเก่งโอ้ย
ของเจ๊เนี่ยได้แล้วอย่าอยากดูเสื้อด้วยใช่ไหมด้านหลังอ่ะมันมีแบบนี้ด้วยนะคะ
ทำอย่างนี้จริง
โอ้โหมีต่างหูให้ด้วยป๊าด
โอ้ย โอ้ย
อย่าแรงขอให้พระลงโทษอย่างหนัก เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะแจกหลายๆตัวสาวๆเมื่อกี้ก็ไป50กว่าแล้วขึ้นไปอีกนิดได้ไหมลูกช่วยแม่แชร์ทีน้องแก้มช่วยแชร์พลังหญิงของกลุ่มหมอปลาแฟมิลี่ว่าเราช่วยเพจให้ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ
พระจ๋าจัดการให้หนูด้วยเทิน ให้คนมาแอบยิงเลยค่ะ ที่เป็นตำรวจมาแอบยิงให้ตายกันเลย
ใส่ได้
พี่ฟ้าหนูแชร์แล้วน้องแก้มแชร์อีก
ใช้สิทธิ์แล้วเพิ่มมากขึ้นขอพระทำโทษอย่างหนักอย่างหนัก
คุณปวีณา เดี๋ยวใส่ให้ดูแต่ว่าต้องแชร์ก่อนใครอยากเห็นต้องแชร์แล้วหมอปลาผิวขาวสักขนาดนั้นใส่สีนี้ได้ไหม
ใส่ได้นะ
ฮะ
แต่ถ้าสีนี้จะไม่ลอยนะครับ
ลอยไหมลูกไม่ดำแกจะดำไหม
ใช่เพราะว่าข้างในจะเป็นเชิ้ตขาวอยู่แล้ว
แต่แกต้องใส่กับยีนนะลูก
อ๋อเขาจะใส่เฉพาะเชิ้ตอย่าง
เอา
เชิ้ต
เดียวเอาแค่
แค่เสื้อ
ครึ่งเดียว
เสื้อใช่ไหม
ใช่ไหม
ใช่แค่เสื้อใส่กับยีน
เนี่ยใส่ได้เอาว่าใส่ได้
แป๊บหนึ่งนะ
หมอปลาเขาสูงเพรียวหล่อนะ
เออหุ่นเพียวผมบาปะไหล ผมยาวปะไหลเลย
ผมหนามบะ
อุ้ย
แชร์แล้วค่ะคุณขวัญพิชาขอบคุณได้1ตัวแล้วคุณขวัญพวกน้องแก้มอะไรพวกนี้เราดูได้อยู่แล้วอันนี้จะไม่เกี่ยวใน5 รางวัลนะน้องแก้ม
มา ชีวิตจริงเราไม่ใช่อย่างนี้
น้องแก้มแคนดี้เกิร์ลนุกนิก
ตำรวจสั่งมาแล้ว
มุกวันนี้จะแจกที่ Olivia อย่างเดียวเลยค่ะ
ถ้าเกิดว่าอยู่หัวยัง
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะเข้ามาได้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่บ้านลาด
อ๋ออยู่บ้านลาดไม่เป็นไรอยู่บ้านลาดไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าจะไปเดินทางไปวันที่เท่าไหร่นะ
ค่ะค่ะ วันที่2ต้องไปแล้วลูกเพราะว่าต้องไปทำข่าว
วันที่สองต้องไปไม่เป็นไรค่ะก็
มาแล้วเอาดันให้ไปถึง200เลยค่ะ
อยู่ อยู่บ้านลาดอยู่บ้านลาดนี้เดี๋ยวนุกเอาไปส่งได้แป๊บเดียว
ได้ลูกได้
เพราะว่าเดี๋ยวอันเนี้ยของหมอปลาได้แต่ว่า
ต้องไปส่งวันที่หนึ่งนะ
กระโปรงพระรัตนานุกจะขอ
วันที่หนึ่งต้องไปส่ง
นะนะคะ
วันที่หนึ่งต้องไปส่ง
ใช่ค่ะวันที่หนึ่งนุกจะไปส่งเพราะว่านุกจะขอไปแก้เอวก่อนวันที่หนึ่งนุกเอาไปส่งเพราะว่านุกมีเฟซของคุณน้ำฟ้าอยู่
แชร์แล้วคุณ เมื่อกี้ ใครชื่อรพัฒน์อะไรเนี่ย อ๋อ ขอบคุณมากๆเลยเอาให้ถึง200ไม่ถึง200ไม่ได้แจกเสื้อไปแล้วนะคะตอนนี้มา64แล้วอะอยากได้ให้ดันถึง200ขอเถอะค่ะไม่ได้ขออะไรมากๆ
ทำโทษดิฉันยศ
ปลา
ขอกันเข้ามาเยอะเป็นพลังใจไม่ได้ขออะไรขอพลังใจจากเพื่อนๆป้าย่าสวยแล้วเนาะ
เยี่ยอีฉันยศ
ต๋องไม่เอาสูตรใช่ไหม ต๋องไม่ใส่แค่สูตรไม่ต้องให้นุชหา
เอาไหมคะ
โย
เอาแต่เสื้อ
เร็วสิโยเราไปทั้งทีมเราไหม
เอาไหมคะ
เอาแต่เสื้อแล้วใส่เกงยีน
เสื้ออย่างเดียวใส่กับยีน
มาเดี๋ยวนุกเตรียมให้ค่ะมาค่ะ
ช้างเย็ด
เฮ้ยเราใส่ถ่ายทั้งทีมโย
พระทำโทษไอ้เหี้ยอย่างหนัก
น้องไอ้นี่เอาสูตรด้วยได้ไหม
เอาไหมเดี๋ยวนุกเตรียมให้
เราไปทั้งทีมของเราไงจากหมอปลาไงลูก โยด้วยมา
ไม่ใส่ไปตัว
รุ้น
มาไหมคะ
ผมบอกสีแดง
78ขอ200ค่ะ200ขอ200นะคะปกติไลฟ์ก็อย่างนี้ใช่ไหมครับขึ้นเท่าไหร่แล้วลูก ขอ200นะคะ
มี สีเทา อันนี้จะวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอสองขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดทั้งนั้นเลยกดใหม่หมดเลยขอบคุณที่เมตตานะคะ
ดูดิฉัน
ขออีกขอ200คนช่วยหน่อยค่ะ ช่วยกันแชร์ไปค่ะทุกคน
อันนี้ใส่กับกางเกงยีน
ปักหมุดก่อน ให้รู้ว่ามาจากหมอปลาด้วย
แล้วก็ถอดเสื้อออกไปนะ
ใช่
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณที่สุดขอบคุณที่เมตตา
หรือไม่ก็ใส่กับเสื้อยืดก็ได้
เสื้อไม่ต้องใส่ข้างใน
ไหนไหนตองตองไหนดู
ใส่กับเสื้อกล้ามหรือว่าเสื้อยืดก็ได้ค่ะแล้วก็มีอาจจะหาสร้อยเงินนิดนึง
ไหนโยหันมาให้พี่ดูลูก ป้าอุ้ยเจ๊หนูขอโทษนะคะหนูขอโทษนะคะเตะเจ๊ซะแล้วเจ๊หนูขอโทษ
อ่า
หนูเหยียบเจ๊ซะแล้ว
ไม่อาย
จริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัท
อ๋อหล่อไหมน้องบีหล่อไหม พอมันใส่อย่างนี้เหมือนมันมีกล้ามแขนแต่มันไม่ใช่มีกล้ามแขนเนี่ยโยมีพุง แชร์ไปด้วยนะคะทุกคนขอบคุณที่เมตตานะคะเอาเลยเว้ย100แล้วเว้ย <laughs> อีก100เดียว อีก100เดียวเราจะได้เสื้อของป้ารัตนาเป็นวันแรกที่เราได้และยังไม่มีวางขายที่ไหนนะคะ
เล็กใหญ่ยังไงนุกปรับไซส์ให้นะ
โยโยโยไอโยชอบสีไหน
นี่สีแดงเหรอ
สีวัยสีเหมือนสีเลือดนกสวยดี
อันนี้จะเป็นแดงแดงเข้ม
โหมันดูไม่สวยตัวนี้ดูผู้ใหญ่ไป
แดงสดไหม
เอาแล้วกลุ่มเรานี่ใส่สูตรกันแล้วเว้ยเฮ้ย
แดงมันเหมือนผ้าไหมอะแดงเนี้ย
มีใครอยากเชียร์แอดบีเราใส่ชุดราตรีบ้างไหมคะ <laughs> ดูมันเด็ก ดูถ้าอีคนนี้มันใส่ชุดราตรีดูท่ายืมก่อนดินี่
ยืนถ่ายทำอย่างนี้นะพระรู้นะก็จะ
ฮะ ใส่ชุดราตรี
อยากจะให้คนมาแอบยิงตายอ่ะ
นี่ เออ
น้องจระบีใส่แล้วเดี๋ยวไม่รู้ใจแล้วเจ้าสาว